เอาละครับผมก็ต้องขอกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมยูฟ่า Channel อาร์ เอ็ม นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Five Nights at Freddy's สอง กันแล้วนะครับผมก็โหก็ถือว่าเดินทางกันมาถึงภาค สอง กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมก็คือ หลังจากที่ผมนั้นลงภาคหนึ่งไปโอ้โหก็กระแสนี้ตอบรับอย่างดีเลยก็คือ มีคนกดไลค์ก็เกือบจะสิบไลค์คนแล้วล่ะนะครับผมก็คือการดูก็ยังคงน้อยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมเลยนะครับผมก็คือภาคสามนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ภาคสองก็ก็น่าจะปรับปรุงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าภาคสองตอนนี้ผมกำลังหาอยู่ก็ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะตอนนี้เสียงผมก็แหบไปแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวภาคสามเสียงผมก็กลับมาดีเหมือนเดิมมาละโอเค เดี๋ยวเมื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อเรื่อง Five Nights at Freddy's ภาคสอง กันนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปสรุปเนื้อเรื่องภาคที่สองกันเนี่ยซึ่งผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ Five Nights at Freddy's ได้ดำเนินมาจนถึงครบรอบเจ็ดปีในวันพรุ่งนี้วันที่แปดสิงหาคมนะนะครับผมก็โอเคก็เยี่ยมไปเลยนะครับผมก็ Five Nights at Freddy's ครบรอบเจ็ดปีพอดีเลยนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่สกอตคอตันได้พาเราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมกับภาคสอง โอเคในสำหรับภาคสองเราจะได้รับบทเป็นเจเรมี่เฟสเจโรหรือยามภาคสองกันเองนะครับผมก็เจเรมี่เนี่ยได้ทำการมาสมัครเป็นยามกะกลางคืนในร้าน Freddy Fazbear สาขาที่สองก็คือเป็นสาขาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็ เจเรมี่เนี่ยต้องการจะมาเป็นยามที่นี่นะครับผมโดยได้รับลูกน้องจ้างมาให้มาทำงานที่นี่นะครับผมก็อันนี้ก็แค่คาดเดาเฉยโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวละครกับหุ่นกันดีกว่าว่ามีชื่ออะไรมั่ง ซึ่งหุ่นในภาคที่สองผมขอยกมาแค่สี่ตัวก็พอนั่นก็คือ Toy Animatronic นั่นเองซึ่งก็ซึ่งก็จะมี Toy Freddy Toy Bonnie Toy Chica และ Mangle นั่นเองผมขอเอามาแค่สี่ตัวก็พอส่วนนอกนั้นก็ช่างแม่งผมขี้เกียจเอามาแล้วนะผมก็คือยังไงก็คือผมเหนื่อยไงก็คือผมไม่มีเวลาว่างเอาตัวละครอื่นมา ใส่ด้วยในเกมนี้ด้วยนะครับผมก็คือมันเยอะเกินไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเนื้อเรื่องกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเข้าเกมกันแล้วนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าหน้าเข้าเกมมันมีทั้งหมดสามดาวนะครับผมก็คือส่วนนี้คืนที่หกและคืนที่เจ็ดก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ก็ วิธีการเล่นก็ง่ายๆ ก็มีแค่แท็บเล็ตไฟฉาย หัวเฟรดดี้เอาไว้สวมหลอกพวก animatronic นะครับผมเพื่อสับสนว่าเป็นพวกเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็ก็จะประมาณนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับผมอันนี้มันจะเร็วหน่อยนะครับผมก็คือผมเพิ่มวิดีโอความไว ให้มันเร็วหน่อยนะครับผมก็ผมจะได้ไม่ต้องเอาไปตัดนะครับผมโอเค ส่วนอ่าส่วนส่วนนะก็ส่วนวิธีการ นำมือแต่เนาะ หุ่นต่างๆก็จะมีดังนี้ก็ Toy Freddy ก็จะมาข้างหน้าข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ส่วน Toy Chica กับ Toy Bonnie ก็จะมาทางช่องแอร์ขวาและซ้ายนั่นเองแล้วก็โถงทางเดินนะมั้งอ่าน่าจะไม่ใช่โถงทางเดินนะได้เป็นช่องแอร์มากกว่านะครับผมโอเค โอเคก็มีแค่นี้เนาะนะครับผมก็ ก็ถ้าเกิดคุณเล่นผ่าน คืนที่ห้าแล้วปุ๊บคุณก็จะได้รับดาวนะครับผมก็ดาวก็อ่า ไม่ใช่ดิก็จะได้รับใบเสร็จนะครับผมก็คือใบเสร็จนั่นแหละนะครับผมก็คุณก็จะได้รับใบเสร็จค่าจ้าง นะครับผมค่าจ้าง ร้านค้านั่นเองนะครับผมก็ก็นะครับผมก็ก็แค่แค่นั้นนะไอ้เหี้ยไม่กูขี้เกียจเอามาทำแล้วก็เนี่ยก็คือยังไงผมเป็นคนไม่ค่อยจำสักเท่าไหร่นะก็ก็ขออภัยด้วยนะถ้าถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆที่ผมนั้นลืมเอามาแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะผมอ่ะโอเคผมขอทำแบบคร่าวๆสั้นๆก็พอแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอ้แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำภาคสามต่อก็ช่วยกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม